สวัสดีนะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสไตล์PHUVADONครับ เมื่อคืนก็มาถึง หนึ่งทุ่มครึ่งนะครับผม สำหรับ เจ้านำเงินของเรานะ ไปรับตัวมาจากสุรินทร์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น อี พี ต่อจากที่เราไปรับมานะ คลิปที่ไปรับก็ยังไม่ได้ตัดต่อเลยครับ อันนี้พ่อก็กำลังล้างห้องเครื่องอยู่ครับ มัน คราบมันกังเกินครับ แต่เครื่องแห้งดีนะครับ <laughs> อัดคลิปไว้พ่อ พ่อลงมือเองนะครับผม ล้างพวกคราบตะกอนมัน คราบตะกอนเก่าๆมันนะครับ วิ่งมาเมื่อวานครับผม สี่ร้อยกว่าโลครับ วิ่งดีครับ แต่ไม่ได้ขับเองหรอกครับ จ้างคนขับมา คนขับจากทางร้านครับ เขาขับมาส่งนะทุกคน เพราะเราก็ยังมือใหม่อยู่ ยังไม่เก่ง สภาพโดยรวมก็สวย ครบจบโอเคครับผม มีเครื่องดีคัสซีสวยครับ แล้วก็บอดี้หัวอะไรนี่แจ่มมากเลยครับ คันนี้ ก็วิ่งมาเมื่อวานก็ราบรื่น <laughs> ราบรื่นดีครับ ช่วงออกจากบ้านมาแล้วมาขึ้นเขาสักประมาณเกือบสามร้อยโลนะครับผม ก็มีอาการ นิดหน่อยครับ มีอาการการตันของน้ำมันนะครับผม น้ำมันไม่ขึ้นปั๊มก็คือไซน้อยมันตันนะครับผม ก็ แม่ยานางก็ค้ำคูณครับผม ไปจอดเสียตรง ไปจอดไม่ใช่เสียเลย ไปจอดดับตรงเอ่อเป็นที่อู่พอดีครับผม แต่ในความโชคร้ายนะครับ แม่งอู่นั้นเขาไม่มา <laughs> ไม่มาดูแลให้ครับผม เขาว่างานเขาเยอะ ก็คือจอดอยู่ตรงหน้าร้านเขาเลยนะ แต่เขาไม่มาดูให้ครับทุกคน เราก็เลยต้อง จอดรอไปอีกหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงแล้ว ก็ไปตามอู่อื่นมาครับ เขาถึงมา ก็รวมๆแล้ว เช็คเป่าทำความสะอาดอะไรเรียบร้อยก็ประมาณสองชั่วโมงครับ ก็เลยได้ออกเดินทางต่อ ทำให้การเดินทางล่าช้าไปอีกนะครับ ปกติเราขับมาจากนู่นเก้าโมงครับ จะถึงนี่ประมาณสี่ห้าโมงครับผมมาเรื่อยๆเนาะ วิ่งเจ็ดสิบแปดสิบ แต่นี้ไปเสียเวลากับนั่นแหละครับ ก็คืองานเล็กๆน้อยๆเขาไม่มาทำให้เราครับ เขาเกี่ยงเงินเนาะ ดูทรง ดูทรงแล้วเขาน่าจะเกี่ยงเงิน แค่ถอดใส่น้อยออกมาครับ น็อตเบอร์ยี่สิบสองครับออกมาเป่า แล้วก็แยกน้ำมันขึ้นเราก็มาต่อได้แล้ว แต่ คือ พี่คนที่เขาขับมาแล้วก็พ่อก็รู้เนาะ พี่ชายก็โทรมาบอกว่าเออใส่น้อยตามถอดมา แต่ประเด็นคือเราไม่มีประแจนะครับผม เราไม่ได้พกเครื่องมือไปด้วยนะ ลืม ในรถของเราไม่มีประแจเลยสักเบอร์เดียว ก็เลยได้รอครับผม ทำให้การเดินทางล่าช้ามาถึงหนึ่งทุ่มครึ่งครับผม ก็ หลังจากที่เราเปลี่ยนกองเปลี่ยนเป่ากองใส่น้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรครับขับมารถวิ่งดีครับผม อันนี้พ่อเขาก็จะจะเก็บสภาพนิดนึงนะ ห้องเครื่องห้องอะไรมันก็ยังไม่สวยแต่มันไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรนะครับผม เก็บสภาพให้มันกริบกริบนิดนึงครับมาอยู่กับเราแล้วเราก็ดูแลเอานะทุกคน แล้วก็วันนี้นัดเขามาติด จี พี เอส นะครับแต่ว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุนะครับผมญาติ ญาติของคนที่เขาจะมาติดให้อ่ะเสียก็เลยเลื่อนออกไปอีกครับ เราก็เลยมีเวลามา เช็คนั่นเช็คนี่นะทุกคน งานก็จะประมาณนี้ครับผม ถือว่าผ่านครับผมในการเทส สี่ร้อยกว่าโลครับผมจากสุรินทร์มานี่นะทุกคน ผ่านงานเลยครับ เครื่องยนต์นี้ไม่น่าห่วงอะไรครับ วิ่งมานิ่มๆ อันนี้ก็รอ รอติด จี พี เอส ติดสติกเกอร์ครับ ติดสติกเกอร์แล้วเราก็จะไปโอนนะ น่าจะเป็นประมาณอาทิตย์หน้าครับ อันนี้ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ สวยงามมากเลยครับเนี่ย ถูกใจครับถูกใจ ถือว่า ซื้อรถได้ดีนะครับผมพี่คนขับแกก็บอกว่า ซื้อรถได้ดีมาก คือ วิ่งหนึ่งคือวิ่งดีสองคือเฟืองไม่หอนเลย แล้วก็ รถมัน smooth ดีครับผม รถ smooth ดีมาก อัตราการเร่งการแซงนี้โอ้โหหายห่วงครับผม วิ่งดีวิ่งพริ้วแล้วก็ศูนย์หัวคัสซีนี่คือตรงกันหมดก็คือว่ารถศูนย์มันวิ่งตรงครับผม ตอนที่ผมไปซื้อโอ้ก็กลัวเพราะเราไม่ได้ลองวิ่งนะ กลัวไอ้ กลัวได้รถที่แบบตูดบิดมาครับเออทีนี้เราก็โชคดีอยู่เรา ศูนย์มันตรงครับผม ภายในภายอะไรก็โอเคครับแอร์เย็น สวยงามมากคันนี้ ก็จะแต่งพอประมาณครับ อยากได้ไฟสองชั้นนะแต่ว่าช่างเขาก็เนี่ย ใส่ตัวหลอกมาให้ ด้านบนแล้วก็มีมิชลินนะผมแล้วก็มีกระจกนาซานิดหน่อย ก็พอประมาณครับไม่เอาเวอร์วังอลังการอะไรมากครับ เอาพอดูได้เนาะสวยๆนิดนึงครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าน่าเกลียด แต่งแบบนี้ก็หล่อใช้ได้ครับผม เครื่องยังกริบๆเลยนะ รอยคราบ คราบเขม่าคราบขี้ดินนะครับ ที่มันละลายออกมาทุกคน ก็ตามสภาพครับผม ราคานี้มือสอง ก็ถือว่าผ่านครับผม สวยเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะมีนี่นะครับนี่ ไม่ว่าในไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมนี่ มันเป็นรอยนะ ไม่รู้จะใช้น้ำยาขัดหายไหม ใครมีเทคนิคดีๆก็ แนะนำได้นะครับเนี่ย มันกระจกเสียอยู่ตรงนี้แหละ คาดว่า เอ่อเนี่ยรอยนะทุกคน เจ้าของเก่านะใช้หมด ใช้หมดแล้วเขา ไม่เปลี่ยนใบปัดนะ ใบปัดเขาหมด ดูแกยังทนใช้ได้ดูดิ ส่วนกระจกเป็นรอยหมด ไม่รู้ว่าจะแก้ได้ไงนะทุกคน ใครมี เทคนิคดีๆก็ เม้นได้ครับผม น้องใหม่เนาะยัง ขับก็ยังไม่เก่งเลยครับ จกแต่อยากจะสั่นอยู่น้อยหนึ่งมันหลายข้อต่อ นี่สภาพโดยรวม อันนี้ก็มาอัปเดต อัปเดตให้ชมครับผม เพราะว่าหลังจากที่เราวิ่งมาเนาะมันมีอาการอะไรยังไงนะ สรุปแล้วก็ไม่มีนะทุกคน วิ่งดีครับ วิ่งดีวิ่งคล่อง เกียร์เข้าง่ายครับ ระบบเบรกระบบอะไรก็โอเคดีครับ ถือว่าจบครบครับคันนี้ ล้อนี้มีรอยเขาทำเบรกมาครับล้อล้อที่พ่อกำลังล้างอยู่ เอาครับ ก็จะฝากไว้ประมาณนี้ครับผม หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ขอฝากติดตามเจ้านำเงินด้วยนะครับผม นำเงินนี้เขาจะมีแฝดนะครับผม ฝากติดตามด้วยครับ แฝดเขาจะหน้าตาเป็นยังไงนะทุกคน <laughs> ก็คือ เขามีชื่อแล้วแต่ว่ายังยังไม่มีตัวตนครับผม ยังไม่รู้ว่าอยู่จังหวัดไหนอยู่ที่ไหนครับทุกคน คู่กับเจ้านำเงิน เขาชื่อนำทองนะทุกคน เดี๋ยวเราติดตามกันเรื่อยๆครับ ใครชอบก็ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสไตล์ภูวดลนะครับผม เพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆครับผม โอเคครับ ไปเจอกันใหม่